ผมลีบแบนอาจทำให้หน้าบาน look ดู drop ลง แต่ถ้าอยากผมมี volume แบบเป็นธรรมชาติ เริ่มได้ที่ขั้นตอนสระครับหลายคนโฟกัสไปที่แว็กซ์และสเปรย์แต่จริงๆแล้วพื้นฐานของ volume เริ่มตั้งแต่แชมพู แชมพูบางสูตรเคลือบหนักเกินทำให้ผมลีบเร็วในขณะที่บางสูตรช่วยยกโคนผม เสริมโครงสร้างเส้นผมให้ฟูได้ตั้งแต่ตอนเป่า โดยส่วนมากเรามักจะเลือกแชมพูจากปัญหาที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะบำรุงผมเสียที่เกิดจากการทำสีบำรุงผมแตกปลายที่ทำให้เกิดอาการหลุดร่วง หรือแม้แต่ปัญหายอดฮิตอย่างผมมันและทำให้เกิดรังแคนั่นเอง แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้การเลือกแชมพูที่มี styling base ช่วยเสริมโครงสร้างเส้นผมให้แข็งแรงขึ้น ช่วยให้ผมหนาฟูดกดำและดูอ่อนกว่าวัยด้วยครับ โดยเฉพาะเทรนด์ทรงผมเมื่อ 3-4 ปีมานี้นะครับ คนเริ่มสนใจในการไว้ผมระยะปานกลางกันมากขึ้นและเจ้าตัวความยาวระยะปานกลางเนี่ยแหละที่ทำให้เรามีปัญหานะครับ เพราะผมด้านบนเรามันจะยาว พอเรายาวปุ๊บผมมันจะเริ่มหนักนะครับทำให้ผมมันไม่มี volume และดูแบนเราได้ง่าย ๆ ถ้าเรามาเทียบภาพซ้ายขวานะครับ คนที่ผมมี volume กับไม่ volume เนี่ยวัยมันจะดูต่างกันอย่างพอสมควรเลย การใช้แชมพูที่มี styling base หรือมีพวกไฟเบอร์ลงไปเคลือบนะครับ ช่วงเวลาสระด้วยนี่ก็ยิ่งทำให้เราประหยัดเวลา เราสามารถสระเสร็จแล้วเป่าแล้วจบในขั้นตอนได้เลย ถ้าใครกำลังมองหาแชมพูเหล่านี้อยู่นะครับ ผมอยากให้มอง 3 ส่วนประกอบหลักๆนะครับ อย่างแรกเป็นตัวช่วยบำรุงเส้นผมอย่าง avocado oil หรือ jojoba oil นะครับ ตัวที่ 2 คือตัวช่วยลดอาการคันแห้งที่ทำให้เกิดรังแคได้ ส่วนตัวที่ 3 เป็นตัวโปรตีนนะครับที่จะช่วยเสริมสร้างโครงสร้างเส้นผมนะครับ ให้ผมแข็งแรงและดูหนาขึ้นทำให้ผมมี volume ขึ้นอย่างพวก soy whey หรือ glutamic acid นั่นเองครับ